องค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีร่วมกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขตหกระยองและภาคเอกชนลงนามความร่วมมือรณรงค์การตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกและมะเร็งลำไส้ใหญ่ตามโครงการสุขภาพดีถ้วนหน้าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นายธนพลกิจการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยนายพรหมินทร์หอมหวนผู้อำนวยการกลุ่มจังหวัดสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขตหกระยองและนางสาวกฤษณาถนอมทรัพย์รองประธานบริหารฝ่ายสุขภาพทางเพศและอนามัยการเจริญพันธุ์บริษัทวินยี่เมดิคอลจำกัดมหาชนได้ร่วมกันลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือด้านการดำเนินงานตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกและมะเร็งลำไส้ใหญ่ตามโครงการสุขภาพดีถ้วนหน้าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษายี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยมีผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลและผู้แทนร่วมเป็นสักขีพยานพร้อมรับมอบชุดตรวจมะเร็งปากมดลูกด้วยตนเองจากบริษัทวินยี่เมดิคอลจำกัดมหาชน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีเปิดเผยว่าทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีห่วงใยใส่ใจสุขภาพของประชาชนการจัดกิจกรรมลงนาม เอ็ม โอ ยู ในครั้งนี้จะเป็นการร่วมกันในการดูแลสุขภาพของประชาชนโดยมีทางด้านของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขตหกระยองและภาคเอกชนมาร่วมสนับสนุนเพิ่มการเข้าถึงการบริการสุขภาพของสตรีกลุ่มเสี่ยงให้สามารถเข้าถึงการบริการสุขภาพได้ง่ายผ่านหน่วยบริการสาธารณสุขที่อยู่ในความดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีโดยชุดตรวจที่ได้รับมอบในวันนี้จะกระจายให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลทั้งสิบอำเภอครับ
องค์การบริหารจังหวัดเราได้รับภารกิจการถ่ายโอนรพสต และสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรตินะครับ มาอยู่กับองค์การบริหารส่วนจังหวัด เพราะนั้นเราคิดอยู่เสมอว่าทำอย่างไรที่จะดูแลพี่น้องประชาชนให้มีสุขภาพดีทั่วหน้านะครับแล้ววันนี้ก็คือหนึ่งในโครงการ แล้วก็วันนี้ชุดตรวจเนี่ยนะครับชุดตรวจมะเร็งปากมดลูกแล้วก็มะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ย พี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถตรวจได้ด้วยตนเองก็เหมือนเราตรวจ เอ ที เค เหมือนตรวจโควิดเหมือนกันนะครับเพราะนั้นเป้าหมายก็คือเราอยากจะเห็นในเรื่องของการป้องกันก่อนนะครับก็ไม่อยากให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บนะครับแล้วก็ในส่วนนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัด เราได้ทำกิจกรรมนะครับร่วมกับกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดในโครงการสามหมอเป้าหมายก็คือต้องการเห็นพี่น้องชาวจังหวัดจันทบุรีเนี่ย มีสุขภาพดีนะครับปราศจากโรคภัยนะครับแล้วก็โครงการนี้นะครับเราก็คงจะทำต่อเนื่องตลอดไปเราถือ ในวันนี้เดือนนี้นะครับเป็นเดือนมหามงคลเนี่ย kick off นะครับเพื่อที่จะดำเนินการโครงการนี้นะครับอย่างต่อเนื่องครับ
ขณะที่นางสาวกฤษณาถนอมทรัพย์ผู้แทนจากบริษัทวินยี่เมดิคอลจำกัดมหาชนเปิดเผยว่าสตรีที่มีความเสี่ยงต่อโรคมะเร็งปากมดลูกควรได้รับการตรวจคัดกรองเพื่อลดความเสี่ยงและเข้าถึงการรักษาได้อย่างรวดเร็วและการตรวจหา ดี เอ็น เอ ของเชื้อไวรัส เอช พี วี ที่ก่อให้เกิดมะเร็งปากมดลูกด้วยชุดตรวจ เอช พี วี ดี เอ็น เอ Test เป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดไม่ยุ่งยากและมีผลที่แม่นยำสูงลดความเขินอายจากการเข้ารับบริการตรวจด้วยแพทย์จึงขอเชิญชวนหญิงไทยที่มีอายุ สามสิบถึงห้าสิบเก้า ปีเข้ารับการตรวจคัดกรองดังกล่าวครับ
บริษัทวินเมดเองอะค่ะเราเป็นผู้แทนในส่วนของการนำเข้าอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่เป็นเจ้าตลาดในเรื่องของการคัดกรองมะเร็งปากมดลูกอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Liquid Based Self Test หรือ เอช พี วี เอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมองถึงแง่ของ ประโยชน์ของประชาชนที่เข้าถึงการรับบริการแล้วก็ coverage ในเรื่องของการคัดกรอง โดยการแจกจ่ายชุดอุปกรณ์ self test ออกไป บางคนที่เขาไม่อยากออกมาตรวจ ไม่อยากเก็บ ไม่อยากขึ้นขายอย่างไม่อยากเจอเจ้าหน้าที่อาจจะอยู่หมู่บ้านเดียวกันเนาะเขาก็ไม่มาตรวจ แต่เวลาที่เปลี่ยนจากวิธีการเก็บโดยเจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะมาเป็นการเก็บ self ด้วยตัวเองหรือ self test เนี่ยคือคนไข้เขาสบายใจที่จะใช้อุปกรณ์ที่จะเก็บแล้วก็มาตรวจ แล้วพบว่าหลังจากที่ใช้ตัว self test เข้ามาให้บริการประชาชนเนี่ยพบความคนไข้ที่มีความผิดปกติอะที่ไม่เคยคัดกรองเลยเพิ่มขึ้นนะคะ ก็จะทำให้ในเรื่องของ สุขภาพของประชาชนที่พบความผิดปกติเนี่ยสามารถที่จะรักษาได้ทันท่วงทีสำหรับกลุ่มที่ไม่อยากมาตรวจ อันนี้ก็เพิ่มการเข้าถึงการรับบริการสาธารณสุขเพิ่มขึ้นค่ะ